กรมการแพทย์รายงานสถานการณ์เตียงประจำวันของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทั้งในโรงพยาบาลหลัก โรงพยาบาลสนามและ Hospitel ขณะนี้เตียงว่างกว่า 9,000 เตียง เพียงพอรองรับผู้ป่วยโควิด -19
กระทรวงสาธารณสุข กรมการแพทย์รายงานสถานการณ์เตียงรับผู้ป่วยโควิด -19 ประจำวันของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีจำนวนเตียงรวมทั้งหมด 27,296 เตียง เตียงว่าง 9,951 เตียง โดยเป็นเตียงสำหรับผู้ป่วยอาการหนักหรือกลุ่มสีแดง 958 เตียง มีผู้ป่วยครองเตียงแล้ว 827 เตียง โดยเตียงว่าง 133 เตียง จำนวนเตียงสำหรับผู้ป่วยอาการปานกลางหรือกลุ่มสีเหลือง รวม 9,324 เตียง โดยมีเตียงว่างจำนวนทั้งสิ้น 2,100 เตียง ส่วนเตียงสำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือกลุ่มสีเขียวในโรงพยาบาลสนามและ Hospitel ทั้งภาครัฐและเอกชน มีจำนวนทั้งหมด 17,014 เตียง ครองเตียงแล้ว 9,294 เตียง และเตียงว่าง 7,720 เตียง คิดเป็นอัตราครองเตียงทั้งหมดร้อยละ 63.5 อุไรวรรณ กลิ่นหอม รายงาน
เหล่าทัพรายงานจำนวนเตียงในโรงพยาบาลสนามในหน่วยทหาร ปัจจุบันยังเหลือเตียงว่างพร้อมให้บริการประชาชน ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆ กองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ เปิดเผยข้อมูลจำนวนเตียงในโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 โดยกองทัพบกมีเตียงในโรงพยาบาลสนามทั้งหมด 1,851 เตียง ขณะนี้ใช้ไปแล้ว 656 เตียง ยังเหลือว่างรวม 1,195 เตียง ขณะที่กองทัพเรือ ขณะนี้จำนวนเตียงในโรงพยาบาลสนามทั้ง 3 แห่ง ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและจันทบุรี มีเตียงทั้งหมด 840 เตียง ใช้งานแล้ว 179 เตียง เหลือว่าง 661 เตียง ส่วนโรงพยาบาลสนามของกองทัพอากาศ 2 แห่ง ในพื้นที่ดอนเมือง และโรงเรียนการบินกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม มีทั้งหมด 240 เตียง ปัจจุบันมียอดผู้เข้าพัก 47 เตียง ยังเหลือว่าง 193 เตียง